ถ้าหากคุณกำลังมองหาร้านสุ่ม Robux และไอดีไก่ เราขอแนะนำ Smokebux สุ่มไก่ตันกล่องละ สิบห้า บาท สุ่ม Robux กล่องละ สามสิบ บาท และจำหน่ายไก่ตันพร้อมเล่นราคาถูก แถมเพจยังรับกด gamepass และกดผลถาวรอีกด้วย เชิญมาตามกันได้ที่เพจ Smokebux หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท สโมกบัค ดอท เน็ต สวัสดีครับผม bghxst เอ เค บอมบีนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Bloodlines นะ ซึ่งวันนี้พี่มาสอนวิธีการทำเอ่อ quest ซุปไก่มะม่วงนะ ซึ่งต้องเอาไปส่งที่เอ่อเอซิสฝั่งเมืองทะเลทรายนะ ก็เขาก็จะให้ blue gem แล้วก็ fragment แล้วก็เงินนะ ถ้าพี่จะไม่ผิดนะ อันดับแรกพี่จะมาสอนวิธีการเอ่อทำซุปไก่มะม่วงก่อนเลยนะ ก็คือแล้วต้องซื้อถ้วยตรงนี้สามเรียวนะ แล้วก็มีมะม่วงสามชิ้น แล้วก็มาซื้อไก่ตรงนี้อีกสองชิ้นนะ ก็ซื้อไปเลย เดี๋ยวพี่ขอซื้อแป๊บปึ๊บปึ๊บอ่า ทีนี้ก็จากนั้นเราก็ไปหาเอ่อสถานที่ปรุงนะ ก็คือสถานที่ทำอาหารนั่นแหละ ก็จริงๆที่เมืองนี้ก็จะมีอยู่ตรงนี้นะ นี่ตรงนี้เลย ตรงห้องสมุดตรงนี้นะ พี่ขอวิ่งไปอ๋อ ก็ถือถ้วยขึ้นมา แล้วก็เอาถ้วยวางตรงนี้เอ้ย พี่ถือผิดถ้วย ไม่ใช่ถือผิดถ้วยสิ พี่เอาไปลอง ลองน้ำฝน โอ้ ชีดเดี๋ยวขอไปซื้อถ้วยใหม่ก่อน อือหือเพราะถ้าเกิดฝนตกเนี่ย มันจะถ้าเกิดเราถือถ้วยขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นถ้วยที่ใส่น้ำเลยนะ ก็ จริงๆ อันเนี้ยมันเป็น quest อีก quest หนึ่งด้วยนะ ซึ่งเป็น quest ที่ให้กับคนตรงเนี้ยเออพอฝนตกเราก็แค่เอาถ้วยนี้ไปให้ กับผู้ชายตรงนี้นะ แล้วก็เราก็จะได้ quest มานะ โอเค เดี๋ยวพี่เขา วิ่งไปใหม่แป๊บ หวังว่าพี่จะไม่โดนเซิงนะ เมื่อได้โดนเซิงพี่นายสู้ไม่ไหว ก็วิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่งไป ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ เช็คก่อน โอเค ไปถือถ้วยขึ้นมาไปหลบฝนก่อนนะไปหลบฝนตรงนี้ โอเค จากนั้นก็เอาถ้วยวางตรงนี้นะ ซึ่งมันก็นับเวลาถอยหลังให้เราใส่มะม่วงไปสามอันนะสามชิ้นปุ๊บแล้วจากนั้นไก่อีกสองชิ้น ปึ๊บเสร็จแล้ว โอเค แล้วก็กดเก็บมาปึ๊บเราก็จะได้แล้วซุปไก่มะม่วง ซึ่งเดี๋ยวพี่จะพา ไปยังสถานที่รับ quest นะ เดี๋ยวพี่ก็จะเร่งความเร็วไปนะเดี๋ยวก็ตามพี่มาพี่จะไปเริ่มจากตรงนี้เลยนะ ตรงที่จุดตรงนี้เลยนะ ก็เดี๋ยวตามพี่มาเลย โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะ คนให้รับ quest จะอยู่ตรงนี้นะ ก็มันจะมีจุด เอ่อ checkpoint อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะ ก็สามารถมาเช็คกันได้นะ แล้วก็ไปคุยกับเขาเลย อ้าว ปึ๊บ เขาจะกด อี อี ไปเลย หลังจากนั้นก็ ถามเขา ไป ปึ๊บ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  เขาจะให้ quest เรามา อ่า หลังจากนั้นเราก็เอาไปส่งเลย ปึ๊บ เสร็จแล้ว เห็นไหม ให้ blue gem เราตั้งสองชิ้น จีส ไง คุ้ม คุ้มสุดคุ้มบอกเลยนะ ก็นี่แหละวิธีการทำ quest นะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะ แล้วก็พี่มี Discord เป็นของตัวเอง ก็สามารถเข้ากันได้นะสำหรับวันนี้ผม bghxst เอ เค บอมบีต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ จุ๊บ